ก่อนที่จะเข้าไปฟังนะคะ ดอกเซี่ยงรื่อคุยคือดอกทานตะวันค่ะ ตอนที่ 129 อาจู เจ้าไม่รู้หรอกว่า ร้านขายผ้าของเจ้านั้นโด่งดังเพียงใด ลี่สือกระซิบข้างหูนางเบาๆ ในยามนี้ ร้านอาภรณ์ที่โด่งดังที่สุดเห็นจะเป็นร้านฟู่เจินจูแห่งเมืองเฟิงฟู่ ตั้งแต่งานเลี้ยงต้อนรับคณะทูตในยามนั้นทำให้ชื่อเสียงของร้านฟู่เจินจูโด่งดังในชั่วข้ามคืน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไทจื่อและท่านแม่ทัพน้อยเจ้าล้วนแล้วแต่สวมใส่ผ้าของร้านนี้ ไทจื่อนั้นเป็นผู้ใด ท่านแม่ทัพน้อยนั้นเป็นผู้ใด พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นยอดบุรุษแห่งแคว้น นั่นทำให้เหล่าสตรีทั้งหลายต้องการผ้าจากร้านฟู่เจินจูเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งด้วยการออกแบบและการปักลายที่เป็นเอกลักษณ์ แปลกใหม่ และคุณสมบัติที่เหนือล้ำของผ้าไหมเถี่ยจิน แม้ราคาจะสูงเพียงใด เหล่าคุณหนูและฮูหยินตระกูลใหญ่ก็ไม่หวั่น บางคนถึงกับขายสินเดิมของตนเอง เพื่อให้มีเงินพอจะซื้ออาภรณ์จากร้านฟู่เจินจูสักชุด ทว่าน่าเสียดายที่แม้จะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อได้ง่ายๆ การขายผ้าของร้านฟู่เจินจูนั้น จะเลือกขายให้เฉพาะลูกค้าที่เหมาะสมกับผ้าเท่านั้น ลูกค้าคนใดที่ไม่เหมาะสมกับการออกแบบของคุณหนูเหอ ก็ไม่มีสิทธิ์สวมใส่มัน ดังนั้นแล้วอาภรณ์จากร้านฟู่เจินจู จึงกลายเป็นดั่งเครื่องบ่งบอกถึงฐานะและชนชั้นทางสังคม เจินจูพอใจอย่างยิ่ง นี่จึงเป็นสิ่งที่นางตั้งใจเอาไว้ ซื้อร้านผ้าของนาง อย่าเกรงว่าจะขาดทุนหรือได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพ เพราะอาภรณ์แต่ละชุดสามารถสวมใส่ได้นานหลายสิบปี อีกทั้งมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปในแต่ละรูปแบบ นับว่าเมืองหลวงเป็นแหล่งรวมลูกค้าชั้นยอดอย่างแท้จริง ยามนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้ว ที่ร้านของนางไม่ได้ออกแบบสินค้าใหม่มา หรือนางควรจะมาเปิดสาขาที่เมืองหลวงพร้อมกับเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ด้วย ก็เป็นความคิดที่ไม่เลว ในขณะที่หัวกำลังคิดเรื่องกิจการการค้า เท้าของนางก็เดินไปเรื่อยๆ เพื่อสำรวจทำเลเหมาะๆในการสร้างร้านขายผ้า อาจู เจ้ากำลังมองหาอะไร มองหาร้านค้า ร้านค้าอะไร ก็ร้านค้าผ้าอย่างไรเล่า เจ้าจะมาเปิดร้านฟู่เจินจูที่เมืองหลวงหรือ ลี่สือร้องขึ้นอย่างตื่นเต้น ดีดีหากอาจูมาเปิดร้านที่นี่ อาจูก็จะได้เข้ามาเมืองหลวงบ่อยๆ เช่นนั้น นางก็จะได้พบอาจูบ่อยขึ้น อีกทั้งยังสามารถร้องขอให้อาจูช่วยออกแบบชุดให้นางได้อีกด้วย ไป เช่นนั้นไปดูในเมืองกันก่อน เจ้าชอบที่ใด ข้าจะไปติดต่อนายหน้าให้ ลี่ซือกล่าวอย่างกระตือรือร้น ดังนั้นแล้ว เจินจูจึงถูกสหายลากเข้าเมืองไปอย่างรวดเร็ว การเข้าเมืองไม่ได้ลำบากนัก เพราะลี่ซือนับว่าเป็นคุณหนูที่โด่งดังมากผู้หนึ่ง ทำให้ทหารรักษาประตูเมืองคุ้นหน้าคุ้นตานางอยู่ไม่น้อย ภายในเมืองคลาคร่ำไปด้วยผู้คน มีคนมากกว่าด้านนอกหลายเท่านัก ทว่าก็มิได้แออัด เนื่องจากทางการมีการจัดวางผังเมืองเอาไว้อย่างดี แบ่งสัดส่วนอย่างเหมาะสม ภายในเมืองจึงเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างยิ่ง เจินจู มองกำแพงบ้านหลังใหญ่หลายหลังอย่างพึงใจ ในเมืองหลวงกลับมีผู้คนร่ำรวยมากมายเพียงนี้ เหตุใดนางไม่มาสำรวจที่นี่ตั้งแต่หลายปีก่อนนะ อาจู เจ้าอยากได้ที่ที่มีคนพลุกพล่านหรือไม่ หากต้องการสามารถเดินตรงไปยังถนนสายนี้ มีทั้งร้านเครื่องประดับ โรงเตี๊ยม โรงน้ำชา โรงสุรา โรงละคร และโรงเรียน ถนนสายนี้มีผู้คนเดินผ่านไปมามากที่สุด ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ว่าที่ดินบริเวณนี้ราคาแพงอย่างยิ่ง ที่ดินเพียง2หมู่ก็ราคานับพันตำลึงแล้ว แต่เจ้าคงไม่ยากจนกระมัง ไปดูหน่อยหรือไม่ ไม่ ข้ายากจน ไม่มีเงินซื้อหรอก ไปที่อื่นเถิด นางตัดสินใจทันควัน ที่ดินแพงถึงเพียงนั้นจะซื้อได้อย่างไร อีกทั้งนางก็ไม่ได้ชอบที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านมากนัก เจินจูต้องการสถานที่ที่ห่างไกลเสียหน่อย มีธรรมชาติ มีทิวทัศน์ได้มองเพิ่มความสุนทรีในการเลือกซื้อสินค้า นางวาดฝันว่าร้านผ้าฟู่เจินจูสาขาเมืองหลวง จะต้องเป็นร้านที่มีความยิ่งใหญ่ เมื่อลูกค้าเข้ามาในร้านของนาง ก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดี ด้วยการจิบชาชมธรรมชาติให้อารมณ์เบิกบาน ก่อนจะได้เลือกซื้อสินค้าที่ทางร้านนำมาเสนอ เช่นนั้นแล้ว สถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านและแออัด จึงไม่เป็นที่ต้องการของนางมากนัก ที่เช่นนั้นจะมีได้อย่างไรเล่า บริเวณรอบๆเมืองหลวง มีแต่ร้านค้าและอาคารขายของ จะมีที่ชมธรรมชาติให้เจ้าได้อย่างไรกัน ผู้เป็นคนนำทางได้แต่โวยวายเสียงดัง ความต้องการของสหายช่างยากนัก นางจะไปหาที่ใดมาให้เล่า ช่างเถิดช่างเถิด ยังมีเวลาอีกมาก ค่อยหาพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้เรากลับจวนก่อนเถิด นางอยากกลับจวนไปอาบน้ำนอนเสร็จแล้ว เดินทางมาตลอด2วัน2คืน ยามนี้ร่างกายเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบสกปรก จนหน้าตาหมองคล้ำไปหมดแล้ว เจินจูได้แต่พยักหน้ารับ เอาเถิด ยังมีเวลาอีกมาก เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงจวนตระกูลเจ้า เจินจูก็ให้ตกตะลึงอีกรอบ นั่นเป็นเพราะจวนตระกูลเจ้าใหญ่โตนัก พี่ชายเฮาบอกว่าเขายากจนนัก จะยากจนได้อย่างไร ดูแผ่นหินที่ปูทางเดินนั้นอย่างไร หินอ่อนราคาแพงเพียงนั้น คอยดูเอาเถิด เขากลับมาจากสนามรบเมื่อใด นางจะรีดไถเขาให้มากหน่อย คุณหนูกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ แม่นมฮู้ชีรีบเข้ามาหาเจ้านายน้อย ที่ออกจากบ้านไปเสียนาน วันนี้ถึงกับพาสหายกลับมาด้วยหรือ นี่คือเหอเจินจู หรืออาจูสหายของข้าเจ้าค่ะ เจินจูคารวะผู้อาวุโสด้วยความนอบน้อม ก่อนจะยิ้มกว้างให้อย่างเป็นมิตร อาจูเจ้าจะนอนกับข้าหรือไม่ หรือนอนที่เรือนรับรองดี คุณหนูเจ้าคะแขกมาเรือน จะให้นอนเรือนตนเองได้อย่างไร มิเหมาะสมนักเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวบ่าวจะไปจัดเตรียมเรือนรับรองสักครู่ รอก่อนนะเจ้าค่ะ แม่นมฮู้ชีว่าเสร็จสับ ก่อนจะกวักมือเรียกบ่าวรับใช้มาพาเจินจูไปรอที่เรือนรับรองก่อน รอสักครู่นะเจ้าค่ะ ขอบคุณแม่นมฮู้ฉีเจ้าค่ะเจินจูยิ้มให้แม่นมฮู้ชีก่อนจะหันกลับไปยิ้มให้ลี่สือที่ยืนหน้าตูมอยู่ข้าไปนอนบ้านเจ้ายังนอนที่เรือนเจ้าเลยแม่นมเคร่งครัดเกินไปหรือไม่ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าไปอาบน้ำเถิดเจินจูแยกทางกับลี่สือที่ตรงนี้บ่าวรับใช้ในโจรตระกูลเจ้ามีมารยาทงดงามเหมาะสมท่วงท่าการย่างก้าวบ่งบอกถึงการอบรมบ่มเพาะมานานปีทุกคนต่างต้อนรับให้เกียรติเจินจูอย่างดีจนนางอดที่จะประทับใจไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นลี่สือพาสหายตระเวนหาทำเลเหมาะๆอย่างที่เจินจูต้องการทว่าไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถหาได้ถูกใจลี่สือจึงเสนอความเห็นเช่นนั้นนอกกำแพงเมืองเป็นอย่างไรแม้ว่าจะไม่รุ่งเรืองเช่นภายในแต่ก็นับว่ามีที่ดินที่พอที่จะตรงกับความต้องการของเจ้าอยู่บ้าง ก็ไม่เลวนักลองไปดูเสียหน่อยเถิดดังนั้นแล้วลี่ซือจึงพาเจินจูเดินทางออกนอกเมืองไปยังพื้นที่ห่างไกลเล็กน้อยเพราะว่ายังมีร้านค้าที่ขายของบ้างประปรายผู้คนไม่ได้มากมายนักบางที่ยังเป็นพื้นที่ว่างและป่าหญ้ารกชัดอาจูตรงนี้ก็ดีด้านหลังมีแม่น้ำไหลผ่านแม้จะรกไปบ้างหากเจ้าตั้งคนมาปรับปรุงก็จะดูดีขึ้นไม่น้อยเจินจูมองพื้นที่ที่ลี่ซือเสนอก่อนจะพยักหน้ารับอย่างพอใจที่ตรงนี้แม้ว่าจะห่างจากเมืองหลวงไปบ้างแต่ก็ยังมีธรรมชาติสวยงามด้านหลังเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านนางสามารถจ้างคนงานมาปลูกดอกไม้หรือสร้างธรรมชาติจำลองขึ้นมาเสริมบ้างคงจะดูดีไม่น้อย ดีมากเจ้าลองปรึกษากับนายหน้าเสียหน่อยเถิดว่าเขาอยากจะขายหรือไม่พื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า50หมู่พื้นที่ถือว่ากว้างขวางเหมาะสมดีนัก เขาอยากจะขายหากเจ้าอยากได้ไม่อยากขายนางก็จะบังคับให้เขาขายเองเพราะเจ้าของที่ก็คือพี่ใหญ่ของนางนั้นอย่างไรยามนี้เขาไม่มีเวลาตัดสินใจนางที่มีฐานะเป็นน้องสาวย่อมต้องดูแลทรัพย์สินให้พี่ชายมิให้กลายเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามิได้เอามาใช้ประโยชน์ เอาเถิดเอาเถิดพื้นที่ตรงนี้มิใช่ปัญหาข้ารู้จักกับเจ้าของที่ดีมากหากเจ้าอยากได้ข้าจะเจรจาให้หรือหากเขาไม่ยอมขายเจ้าจะสนใจเช่าหรือไม่เล่าเจินจูขมวดคิ้วมุ่นหากสนใจจริงๆนางก็อยากจะซื้อขาดไปเสียเพราะถ้าหากเช่าแล้วพื้นที่ตรงนี้เกิดเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเช่นที่เมืองเฟิงฟู่นางก็จะไม่มีสิทธิ์ขาดในที่ดินผืนนี้อีกหากเจ้าของที่ไล่นางออกไปเพื่อปล่อยให้ผู้อื่นมาเช่านางก็ย่อมเสียผลประโยชน์ข้าอยากซื้อมากกว่า เช่นนั้นข้าจะถามให้ก็แล้วกันนะ เย่เป็นอันว่าภารกิจหาทำเลเปิดร้านผ้าเสร็จสิ้นเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวทุ่งดอกเซี่ยงรื่อขุยดีหรือไม่มาเธอตามเข้ามาลี่สือไม่รอให้เจินจูตัดสินใจนางก็ควบม้าไปไกลเสียแล้วเจินจูจึงได้แต่ยิ้มขำให้กับเจ้าบ้านผู้กระตือรือร้น ลี่ซือพาเจินจูควบม้ามากว่าครึ่งชั่วยาม จนมาถึงเชิงเขาแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากเมืองหลวงมากนัก ตลอดทางยังมีผู้คนที่เดินทางมาชมความงามของทุ่งดอกเซี่ยงรื่อขุย เมื่อควบม้าไปใกล้ เจินจูก็เห็นดอกไม้สีเหลืองบานเต็มทุ่ง ราวกับดวงดาวที่เปล่งประกายบนพื้นดิน ไม่ไกลมีหนุ่มสาวที่กำลังเดินเล่นยิ้มแย้มอย่างเป็นสุข ราวกับโลกนี้มีเพียงพวกเขาเท่านั้น ถัดไปเป็นสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งจูงมือเด็กน้อยมาชมดอกเซี่ยงรื่อขุยอย่างร่าเริง สถานที่แห่งนี้นับเป็นแหล่งความสุขของผู้คนอย่างแท้จริง เป็นอย่างไร งามมากใช่หรือไม่ งามนัก เจินจูมองทอดไกลออกไปอย่างสดชื่น นางไม่ได้มาท่องเที่ยวอย่างหย่อนอารมณ์เช่นนี้มานานเพียงใดแล้วหนอ ลี่สื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบไม่ขาดตก กระทั่งบ่ายคล้อย จึงได้เดินทางกลับ เป็นอย่างไร สนุกหรือไม่ ดี ขอบใจเจ้านะ ลี่สื่อพยักหน้ารับราวกับเด็กน้อย ได้รับคำชมจากมารดา เมื่อถึงเวลาสมควรแล้วนางจึงพาเจินจูกลับจวน ระหว่างทางทั้งคู่ก็ขี่ม้าชมวิวไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนมากนัก เอ๊ะ ที่ตรงนั้นเหตุใดจึงปล่อยทิ้งว่างเอาไว้เล่า น่าเสียดายนัก เจินจูมองเห็นพื้นที่ว่างเปล่าผืนหนึ่ง ใหญ่โตอย่างยิ่ง เนื้อที่คงมีไม่ต่ำกว่า 3,000 หมู่ พื้นที่ราบทั้งยังอยู่ใกล้เมืองหลวงเช่นนี้ กลับปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ไม่ใช้ประโยชน์ อย่างน้อยก็สมควรทำเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ก็ยังดี หรือหากปล่อยให้เช่าก็คงจะมีคนมาเช่าเป็นแน่ ประหลาดไว้แท้ อ๋อ ที่ตรงนี้หรือ ที่นี่มีแต่ความอัปมงคล ไม่มีคนมาใช้ประโยชน์หรอก รีบไปกันเถิด หากไม่ใช่ว่ามีทางผ่านทางเดียว ข้าจะไม่พาเจ้ามาตรงนี้หรอก ความอัปมงคล เจินจูเลิกคิ้วอย่างสงสัย เอาสิ่งใดว่า วัดว่าที่ตรงใด อัปมงคลหรือไม่ เจ้ายังไม่รู้อะไร ข้าจะเล่าให้ฟัง ที่ตรงนี้เป็นที่อัปมงคล มีเลือดเนื้อจากสัตว์นรกผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน เคยมีนักบวชทำนายว่า หากผู้ใดเป็นเจ้าของหรือมาใช้ที่ดินผืนนี้ ก็จะติดกลิ่นอายชั่วร้าย ทำให้ชีวิตล่มจม เจ็บป่วย ล้มตาย ที่ผืนนี้เปลี่ยนเจ้าของมาหลายคนแล้ว ชีวิตของพวกเขาล้วนแล้วแต่พบเจอหายนะ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครเข้ามาใช้ที่ดินผืนนี้อีกเลย เมื่อเจินจูได้ฟังก็ขมวดคิ้วมุ่น แม้ว่าจะเคยพบเจอเรื่องประหลาดอัศจรรย์มาทั้งชีวิต แต่เจินจูก็ยังรู้สึกกังขาอยู่บ้าง มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ ด้วยความสงสัยใคร่รู้ จึงทำให้นางหยุดม้าลง มุ่งหน้าไปยังที่ดินผืนนั้นทันที อาจูอย่าไป เจ้าจะติดกลิ่นอายอัปมงคลเอาได้ ไปดูครู่เดียวเท่านั้น